สามสิบเอ็ดเลยแก่ประมาณสี่เดือนวันนี้เนาะเขามาเบป็งฉากเบื้องหลังการถ่ายทำโฆษณาอ่ะสอบถามคนเจ็บเป็นยังไงเนี่ย คิอคระป่องฟ้านี้ไปไังไงเนี่ยเบาเบาเบาเไปไปไถามคนนึกตีนไปนี่งนอทึตีนกันทึกตีนทึนไปไหมืนเหมนไง้าย่งบอลนเอะใช่และกำลังทีเย็บโตเจ้าไปถามคนเบื้องเบื้องหลังไปคนเบื้องเื้องหลังไปไงคนเบื้องงหัง à, khám giờ đi <laughs> Dạ <Dán>, anh Rồi coi to Anh đang ริมเร่ยนอ่ะรับหวมาัวไปทุสายากคนาเฉาะเงาเป็นแบ๊กไต้องำไฟเอาง่ายเลยเนี่ยไฟตั้งไฟตั้ง

One. <laughs> <laughs>